วิธีเบิงรหัสผ่าน Facebook ในมือถือสำหรับคนที่ลืมรหัสผ่านลืมยูสเนมเนาะลืม p a s s วิร์วิธีนี้เป็นวิธีใหม่ล่าสุดที่บบเคยสอนในซองนี้มาก่อนนอะทุกคนมีวิธีการเฮ็ดแบบใดนั้นเข้าไปเบิงในคลิปนี้เลยทุกคนก่อนอื่นทุกคนต้องมีแอป Gmail เนาะทุกคนต้องมีแอป Gmail ทุกคนต้องผู้ใดที่บบทันมีแอป Gmail เห้ไปโหลด Gmail มาเนาะแล้วล็อกอิน Gmail หลังจากได้ g m a i ลมาแล้วให้กดเข้าไป Gmail เนาะ กดเข้าไปที่หูปโปรไฟล์จีเมลของเขากดเข้าไปที่จัดการบัญชี Google เลื่อนขวับให้เข้าไปที่ความปลอดภัยแล้วก็เลื่อนขึ้นไปเขาจะมาเจอเครื่องมือจัดการรหัสผ่านกดเข้าไป ทุกคนเครื่องตัวใดที่เราเคยเข้าเนาะบ่ว่าจะเป็น Google บ่ว่าจะเป็นเว็บไซหรืออื่นๆก็ย่าเราเคยเขา้ามันจะเซฟไว้ให้เราเนาะคือนกตัวอย่างคือตัวอย่าง Facebook ของเรานี่เราจะงู้รหัส Facebook ให้เขาก็คลิกเข้าไปตัว Facebook เลยมันจะฟ้องให้เราใส่รหัสผ่านรหัสผ่าน Gmail เนาะถ้าว่า งบางเครื่องของทุกคนมันจะฟองให้ไ่รัสผ่านหน้าจอก็ส่รัสผ่านหน้าจอตัวนี้มันฟองขึ้นมาให้ไ่รหัสผ่าน Gmail กัก็สได้ใสไรรัสผ่าน Gmail ไปทุกคนไ่รัสผ่านแล้วให้กดถัดไปมันจะขึ้นมาเลยนะทุกคนมันจะขึ้นมาทางยูเซเนมของเฮาและกับพาสเวิร์ดของเฮาเลยเนาะเขาสามารถกวดได้ วัดบิงพั s เสวิ d ของเฮาดดโดยกดเข้าไปที่หูต,ตรงตานะทุกคนเขาจะเห็นเลยทั้งย n a m e ม a c e b o o k ของเฮาแล้วกัพัเสวิของเฮาเนาะหลังจากเขาหูแล้วแเฮาก็กดปิดไว้เนาะเพื่อป้องกันทุกคนลองไปปรับไซส์เบิงเดอเป็นยังไ๋มีปัญหาอย่างคอมเมนต์มาบอกแน่ให้ทุกคนลองไปปรับไซส์เบิง เป็นอะติดปัญหาตัวใดให้คอมเมนต์มาไว้ในใต้คลิปนี้นะทุกคนแล้วอย่าลืมกด s ั b ส c ค i b e กดไลค์ให้เด้ดๆทุกคนหรือแชร์ไปให้มูเพื่อนที่ต้องการอยากหู้เวลาเขาจะลืมรหัสผ่านนะทุกคนกด Subscribe แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำนะทุกคนเพื่อจะได้ปร่พลาดคลิปดีๆของซองนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสบายดี